บทชีวิต คือบทละครที่สวรรค์กำหนด อีบทที่เหี้ยมโหด เฝ้าโทษตัวเอง ก่อนจากหากได้ลาปัญหาฉันคงทุเลา เพียงได้สบตาทุกคงบรรเทา คำว่ารักคงยังไม่พอ เธอคงไม่รับฟัง รักคงยังไม่พอ แต่อยากจะขอ ได้พบได้พูดให้เธอเข้าใจ ให้รู้ในใจยังรักเธออยู่แต่กลัวจะซ้ำเติมทุกข์ให้เธอเจ็บช้ำเพราะรักคงยังไม่พอ หมดความหมายของบทแสดงยังหายใจอยู่ถูกคนลบหลู่ บาดใจทุกวัน บินจากไปเสียดีกว่า ไร้ค่า คงมีสักวันเข้าใจมากกว่านี้ คำว่ารักคงยังไม่พอ เธอคงไม่รับฟัง รักคงยังไม่พอ แต่อยากจะขอ ได้พบได้พูดให้เธอเข้าใจให้รู้ในใจยังรักเธออยู่แต่กลัวจะซ้ำเติมทุกข์ให้เธอเจ็บช้ำเพราะรักคงยังไม่พอ ดังเรือใบลองหาทิศทางแม้ภาระสูงจนเต็มลำแต่ตามไปคงไม่ถึงฝั่ง ดูใจดำแต่ฉันหวังดี ที่ต้องทิ้งเธอตามลำพังไม่อยากให้เธอลำบากด้วยกัน ความจริงใจสื่อสารลำบากฝากความหมายในเพลงบางคำเพื่อสักวันเธออาจเข้าใจ เพื่อสักวันเธอให้ อภัย
คุณสงกรานต์ทีวีศูนย์สี่จากทีมโค้ชแตมค่ะ สุดยอดมาก ๆ เลยนะคะ เชิญเลยค่ะ โค้ชก้องคะเป็นยังไงบ้างคะกับโชว์เมื่อสักครู่
สงกรานต์ ไม่ว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะ ผมขออวยพรให้คุณและครอบครัวพบกับความสุขสบายอย่างที่คุณหวัง
ขอบคุณครับโค้ชก้องครับ โค้ชแตมล่ะครับ
เหมือนเราได้ฟังสงกรานต์เล่าเรื่องชีวิตของตัวเองผ่านเสียงของเขาผ่านเพลงนี้นะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้น้องนะครับ ก็ขอบคุณมากที่ตั้งใจและพยายาม แล้วก็ มาถึงขั้นนี้กันได้ครับ ขอให้โชคดีครับน้อง
ขอบคุณโค้ชแตมค่ะ และถ้าคุณผู้ชมรักเสียงร้องของคุณสงกรานต์นะคะ พิมพ์ ที วี ศูนย์สี่ ค่ะ แล้วก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่แปดสามแปดสี่หกหก นะคะ แต่ว่าต้องรีบโหวตแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เวลาเหลือน้อยแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆ ให้กับคุณสงกรานต์ค่ะ
และต่อไปนะครับ พบกับโชว์พิเศ